สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิวบายฮอนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาเพื่อนๆ อ่ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เจ้า Honda PCX นะครับ ตอนนี้ระยะทางของเราที่จะมาเปลี่ยน กี่กิโลแล้วเอ่ย สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบแปด กิโลนะ เดี๋ยวจะพามาเปลี่ยนแล้วจะมาเปลี่ยนเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ครับ สีดำ นี่วิ่งมาประมาณ
น้ำมันเครื่องตัวไหนครับ
ตัวสีดำอ่ะ
ตัวดำนะครับ แล้วก็ระยะเนี้ยมันมีสาย พวกสายพานพวกเม็ดด้วยนะพี่
เอ่อต้องเปลี่ยนเลยไหมหรือว่าเช็คก่อนได้
คือถ้าเช็คมันก็แตกแล้วแหละครับสองหมื่นสี่แต่ว่าอยู่อยู่ที่ว่าพี่จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เหรอ เท่าไหร่อ่ะสายพานกับเม็ด
อ่า สายพานกับเม็ดก็ตกอยู่ประมาณ แปดร้อยครับ
ทั้งสายพานแล้วก็เม็ดนะ
ใช่ แล้วก็ค่าแรงประมาณร้อยห้าสิบ ก็เกือบเกือบพัน
โอ้
เพราะว่ามันจะมีแผ่นสไลด์อีก ก็ประมาณพันเลยพี่
ก็ เมื่อกี้เปลี่ยนใจแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนสายพาน แล้วก็เม็ดไปเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูของนะเป็นยังไง ดำไหมอ่ะ ประมาณ สี่พันกิโล
ค่อนข้างอยู่นะครับ
ค่อนข้างดำใช่ไหม โอ้สีน้ำมันเครื่องแดงเลย ไม่ดำนะรถอันนี้มันจะเป็นสีแดง
มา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 
มาแล้วนะครับอะไรของเรา น้ำมัน สี่ โอโต้ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นี่น้ำมันเฟืองท้าย ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ ถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวดูช่างเป่าทำความสะอาดชุด ชุดคลัตช์นะ เชื่อตอนเช้ามันออก ออกตัวแล้วสั่นๆนะ
อยู่คนเดียววันนี้
อุ้ย
นี่ยอดเป็นหมื่น วันเดียวยอด
โอ้ย เดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อ อันเมื่อกี้ได้สะอาดละ ยังเลยเว้ยดูครับ ถึงว่า เวลาขับรถออกตัวแล้วมันสั่น เดี๋ยวมาดูองศาชามนะ หลังจากหลังจากใช้ไปสองหมื่นกิโล เห็นไหม มันเริ่ม เริ่มแอ่นกลางแล้วนะ ตรงปลายปลายมันอะ ก็รถเดิมๆนะ เวลาสายพานวิ่งดูแล้วน่าจะวิ่งไม่สุดนะครับ วิ่งแค่นี้นะ ตรงนี้จะเป็นสันเลยเนี่ย ที่เขาไปแต่งแต่งกันมันน่าจะวิ่งจนสุดนี่แล้วครับ แต่อันนี้ของเราวิ่งแค่นี้
เรื่องตะวัน
อันนี้สภาพสายพาน สองหมื่นสี่พัน กิโล ประมาณนี้เลย
เดี๋ยววันนี้มึงทำเป็นหกสามนะ
ต้องเอาของใหม่มาเทียบนะ
ทำงานหรือเปล่า
เราถึงจะได้รู้ว่ามันสึก
โอ้งานกูทั้งนั้น
สึกหรือเปล่า
ให้ทั้งนั้น
แต่ขอบมันอะ
ลดให้ทั้งสองสามพันวันเนี้ย
แต่ขอบตรงเนี้ย
อ่า
ก็เริ่มแล้วนะ แต่ว่าไม่แตกลายงานนะฮะ
โอ้ย
ไม่ได้ ไม่ได้แตกลายงานเท่าไหร่
แค่นั้นแหละไม่เยอะหรอก
เล็ก เล็กเป็นกล่อง อ๋อ
พี่นั่นแหละ ที่เราเขาขายแค่พี่วิ่งได้ป่ะแล้วเราดูจากฝั่งนี้มันไม่เป็นไรหรอกพี่แต่เราต้องดูจากตัวใน ครับ
อ๋อดูตรงในมันจะเป็นรอยเหรอ
ตัวในมัน ใช่ คล้ายๆมันมีแตกร้าวขึ้นมานะครับลูกค้า
อ๋อ แต่ด้านข้างมันไม่สึกใช่ป่ะ
แต่ถ้ามันแตกร้าวขึ้นมันถือว่าสึกแล้วนะถ้าเป็นเราดูภายนอกเราดูเหมือนไม่สึก
แต่ด้านเนี้ยเราไม่ได้ดูใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ เราไม่ได้ดู
ดูจากร่องตัวใน
เราดูแต่ตรงนี้เนาะ มันเป็นรอย อันนี้สภาพเม็ด สองหมื่นสี่พัน กิโล ไม่รู้ว่ามันเสียยังไงนะ แต่ว่าจับดูก็ยังไม่ ไม่เป็นคลื่นนะ นี่นะฮะ เราก็เปลี่ยนตามรอบ ตามรอบ maintenance เขาเนาะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือประกอบฝาครอบข้างนอก ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูค่าใช้จ่ายกันนะว่า รอบ maintenance สองหมื่นสี่พัน รอบนี้ มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายครับ แล้วก็มีเปลี่ยนสายพาน มีเปลี่ยนชุดเม็ดนะครับ ราคาจะจบที่เท่าไหร่นะ มีช่างพวงครับมืออาชีพ มา ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูค่าใช้จ่ายกันนะครับ ก็มีทั้งหมด เจ็ด รายการนะครับ มีน้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะครับ สังเคราะห์แท้นะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะตัวนี้ ศูนย์จุดแปด ลิตร ราคา สองร้อยสิบ บาท ของ Honda เลย แล้วก็น้ำมันเกียร์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี นะครับ สี่สิบเจ็ด บาท ชุดแผ่นสไลด์นะครับ ห้าสิบแปด บาท ชุดตุ้มน้ำหนักนะครับ สองร้อยหนึ่ง บาท อันนี้ก็คือเม็ดนั่นแหละครับ แล้วก็สายพานนะครับ สี่ร้อยสามสิบแปด บาท แล้วก็แหวน แหวนนะครับ แหวนน้ำมันเครื่องเนาะ แหวนที่อ่างน้ำมันเครื่อง สิบสอง บาท แล้วก็ค่าบริการอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะ ลบ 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 หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับ โอเคนะครับ รวมแวต แล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบสาม บาท รวมทั้งหมด หนึ่งพันสี่สิบห้า บาท ก็ ประมาณนี้นะครับ เข้า maintenance นะครับ ที่ระยะทาง สองหมื่นสี่พัน ที่เราวิ่งมาละ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย กิโล ก็ เอาไว้แชร์ให้เพื่อนๆนะครับ เป็นข้อมูลสำหรับใครที่อยากจะไปเปลี่ยน นะครับ maintenance ตามรอบนะครับ ก็หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ